สวัสดีครับ วันนี้ผมพบกับช่อง J เจมส์ เคี้ยวแล้วกลืนอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมากิน มาม่าผัดหอยฉ่านะครับ ไปดูกันนะครับว่ารสชาติมันจะ เด็ดขนาดไหนนะครับผมโปรดรอสักครู่นะครับ นี่ครับผมก็ทำการ ต้มมาแล้วเรียบร้อยนะฮะ ดูว่าของใครมันจะ จี๊ดจ๊าดกว่ากันนะฮะ ใครเคยกินมาม่าแบบนี้ แบบไหนช่วยคอมเมนต์บอกได้นะฮะว่าของคุณอร่อยหรือเปล่า ของผมก็จะประมาณนี้นะฮะ ใส่ลงไป แบบไม่มีน้ำเลยสักหยดเลยนะ แห้งแกะนะ ขออนุญาตคลุกแป๊บนึงนะฮะ นี่ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ
คนคะวันนี้พี่ก็เหมือนเดิมนะคะ มากินแบบว่าน้ำผลไม้ปั่นนะคะ วันนี้กินเป็นมะระปั่นค่ะเอามะระปั่นไม่ใส่น้ำเชื่อมนะคะ
หนุบหนับเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะอุ้ยถูกใจจังเลย ทุกคนคะมะระปั่นได้ละค่ะกินกันเถอะ หวาน อร่อยมากทุกคน เป็นไงขมไหม หวานเนาะมะระปั่นเนี่ย เห็นไหม ทุกคนคะวันนี้พี่ก็เหมือนเดิมที่นายอะค่ะ
น่าจะได้แล้วนะฮะ
ที่นายอะค่ะ
เด็กชายอาเต๋า ออกมาตอบข้อนี้ที่หน้าเรียนสิ
แม่แก้วแม่ครับ ไม่ครับ เมื่อเช้าผมนอนหลับผมมาครับ
18 บาทก็อิ่มได้นะครับผม ถ้าอึกเฉย
ชาตินี้ฆ่าเขาชาติหน้าเขาก็มาฆ่าเรา ทำแบบนี้มันผิดศีลห้าปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ใครเคยกินมาม่ายี่ห้อนี้ช่วยคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ ว่าของคุณเด็ดหรือเปล่าของผมโคตรเด็ดนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ดิ YouTube ด้วยนะครับผม เนี่ย กินแบบไม่ต้องใช้ช้อนก็ได้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม บ๊ายบาย